สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 19 เนาะวันที่ 18 แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ งานเยอะเนาะพี่พี่จ๋าเลิกงานดึกมาก็ไม่ไหวนะคะวันนี้ก็รีบทำแต่เช้าให้นะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกัน สำหรับตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ มาดูกัน แอดก็จะมี 1 2 8 นะคะ 5 7 9 เนาะ9 หรือ 6 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะพี่ๆจ๋า เด่นนะคะแอดให้ไปที่ 9 กับ 7 9 กับ 7 นะคะ มาดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ สำหรับ 9 นะคะแอดก็มี 91 92 นะคะ 95 98 นะคะพี่ๆจ๋าส่วน 7 นะคะก็จะมี 70 71 72 79 เนาะ ไปไวหน่อยเนาะพี่ๆจ๋าชุดกันนะคะชุดกัน ส่วนแนวทางชุดกันนะคะแอดกันไปที่ 8 เด้อพี่ๆจ๋ากันไปที่ 8 ก็จะมี 81 83 นะคะใครชอบตัวกัน 88 ก็เติม 88 ได้นะคะมีเพิ่มมาด้วย85 แล้วก็ 89 นะคะมาดูกันนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋าว่าอาจจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ วันนี้ตารางแอดอาจจะเพี้ยนไปหน่อยเด้อพี่ๆจ๋ารีบมากนะคะ ขีดตารางแบบผิดมาดูกันไม่เป็นไร91 นะคะ 95 71 79 นะคะสำหรับชุดการแอดเน้นไปที่ 81 แล้วก็ 85 นะคะอย่าลืมเด้อ6กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะสำหรับ แนวทางของแอดเนาะ91 หรือ 61 นะคะถ้าไม่ชอบ 91 ก็กลับหัวเป็น 61 นะคะ 65 76 นะคะมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูอีกทีแล้วกันนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ